5วิชามหาเศรษฐีเดี๋ยววันนี้ จะมาสอนใครจะมาสอนวิชานี้ได้ดีเท่าผมเพราะว่า ผมเองสร้างตัวมาจากมือแล้วครับแล้วทุกอย่างมันเป็นทันสมัยหมดอ่ะมันออนไลน์อ่ะคุณไม่ต้องไปสร้างอะไรใหม่ๆมันเหนื่อยๆไม่เอาอ่ะ5วิชา มหาเศรษฐี ที่ต้องรู้ในยุคใหม่นี้นะครับจะมีมหาเศรษฐีที่ไหนมาสอนได้แบบนี้บ้างคุณรู้ไหมว่าเคล็ดลับความรวยของผมคืออะไรถ้าคุณเป็นคนอย่างนี้นะ เช็คก่อนว่าคุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าเราค่อยมาฟังโอเคเช็คก่อนนะ หนึ่งถ้าคุณเป็นคน ไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆซากๆเบื่อง่ายคุณควรจะมาเรียนกับผมเพราะผมเป็นคนแบบนั้นเลยจริงๆเป็นสัญลักษณ์ของ genius นิดหน่อยนะครับ
อืม
อัจฉริยะนิดหน่อยถ้าคุณเป็นคนไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆซากๆเบื่อง่าย มาเลยมาเจอผมเนี่ยคุณเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการขายของออนไลน์การเป็นนักธุรกิจออนไลน์เหมาะอย่างยิ่ง ข้อ2ถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจ แบบผมคือจริงๆแล้วคนขี้เกียจมักจะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับผมบอกได้เลยไอ้พวกขยันขยันเนี่ยแม่งไม่มีความคิดสร้างสรรค์หรอกแม่งก็ทำตามขั้นตอนนะพวกที่มันไม่มีความคิดสร้างสรรค์คือมันถูกสร้างมาให้ทำตามระบบคนอื่น เข้าใจป่ะอ้าวพวกมึง step ต่อไปเป็นอย่างนี้นะ1 2 3 4 5จะสร้างบ้านสร้างแบบนี้นะ1 2 3 4 5จะทำเป็น จะสร้าง มันน่าเบื่อจะตายคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เขาอยากทำอะไรใหม่ๆ ข้อ3ถ้าคุณอยากรวยเร็วมานี่ถ้าคุณอยากนี่คือเกณฑ์นะถ้าจะมาฟังไลฟ์นี้คือเกณฑ์ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้มาฟังซัก หนึ่งถ้าไม่ชอบทำอะไรซ้ำซาก ข้อ2ถ้าเป็นคนขี้เกียจให้มาฟังข้อ3ถ้าอยากรวยเร็วให้มาฟังนะครับ ยุคนี้คุณรู้ไหมว่า เมืองไทยเนี่ยมันเป็นโอกาสแปลกๆอย่างหนึ่งนะ อันนี้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ Facebook Commerce การขายของใน Facebook ประเทศไทยแม่งอันดับหนึ่งของโลก อันดับหนึ่งของโลกอ่ะเปลี่ยนแว่นหน่อย
<laughs>
ผมว่าแว่นนี้หล่อสุดโอเค
เออแต่นี่หล่อมากค่ะอาจารย์
หล่อมากอ่ะ
โอ้ใช่เลยอ่ะ
โอเคโอเคนี่ก็มาไม่ได้ขายแว่นนะ
เจ้าของเจ้าพลอยใช่ไหม
ของพลอย
<laughs>
ก็บอกเขาหน่อยเจ้าพลอยไพลินขายแว่นเนี่ยแว่นจอเขาเอามาให้ผมก็น่ารักมากเลยน้องเขาเอามาให้ตั้งกี่แว่นนะดู ตั้ง 4-5 แว่นเนี่ยดูลองมาใส่เขาหน่อยคือคุณถ้าคุณ character แบบผมเนี่ยคือขี้เกียจแล้วก็สี่ไม่ชอบยุ่งกับใครเยอะๆไม่ชอบยุ่ง
อืม ไม่ชอบ ไม่ชอบแบบว่าต้องไปง้อใคร
ใช่ไม่ชอบง้อใครโอเคข้อ4ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้รีบมาฟังซะรีบแชร์ด่วนนะครับรีบแชร์ด่วนผมบอกได้เลยนั่นหลักสูตรส่วนใหญ่มันจะล้าสมัยแล้ว ไม่ใช่ล้าสมัยไม่ใช่จะล้าสมัยมันล้าสมัยไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลูกผมเนี่ย จะไปเรียนปริญญาตรีที่เมืองนอกใช่ไหม ผมก็ยัง งงๆอยู่เลยว่าเอ๊ะจะไปเรียนที่ไหนดีวะส่วนใหญ่แม่งมหาลัยเมืองนอกก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ
อืม
คือเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์บอกตรงนะเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ไอ้มหาลัยเมืองนอกเนี่ยแม่งแบบว่าบางคนจ่ายแพงๆแล้วคุณมีลูกนะมีใครมีลูกมีหลานนะจะจ่ายแพงๆไปเรียนเมืองนอกนะคิดดีๆเช็คดีๆนี่มันเพิ่งมี scandal ที่เมืองนอกนะรู้เปล่าวะ
ไม่ทราบค่ะ
ชื่อมี scandal แบบว่าฉาวโฉ่เลยที่เมืองนอกไม่นานนี่เพิ่งเกิดเนี่ยวันนี้เมื่อวานนี้ที่แบบว่าดาราดังๆเว้ยยัดเงิน
ว่า
ยัดเงินให้ลูกเนี่ยไปเรียนโรงเรียนดีๆ top top ของอเมริกา
โอ้โห
ยัดเงิน
อืม
คือแบบคอร์รัปชันกันอะพูดง่ายๆคือ
อ๋อ
รับยัดเงินกันแล้วโอ้โหพอนี่ดาราดังมาหลายคนเลยนะ บางคนต้องไปติดคุกละคราวนี้
อู้
การยัดเงินนี่การยัดเงินแบบเพื่อให้ลูกไปนั่งเรียนเนี่ยแม่งถึงขนาดติดคุกด้วยเมืองนอกอะเรื่องใหญ่เลยนี่แบบเมืองนอกนี่เป็นเรื่องแบบคุณเปิดข่าวนี่คุณเจอพอดีผมไม่ได้เปิดข่าวนะแต่ไม่รีเล่าให้ฟังระวังดีๆใครจะไปเรียนเมืองนอกนะคิดหนักๆเพราะว่าคุณส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเนี่ยแม่งกลับมาเมืองไทยปุ๊บคราวนี้แม่งไม่ in touch กับเมืองไทยแล้วคือเมืองไทยนี่เป็นโลกที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะคุณแม่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ ถ้าเขาอยากจะมาหากินในเมืองไทย finally นะ ไปเรียนเมืองนอกแต่ต้อง connection ไว้เมืองไทยบ้างเขาต้องเรียนทำ Facebook ในเมืองไทยต้อง connect Facebook เนี่ยอย่าลืมบอกไปว่า Facebook นี่แม่งมหัศจรรย์มากเลยในเมืองไทยนะ เพราะว่าในเรื่องของ commerce ในเรื่องของการค้าขาย คนในโลกแม่งงงกันหมดอะว่าทำไมเงินแม่งสะพัดขนาดมึงขายของอะไรกันเยอะขนาดนี้มึงทำเงินอะไรกันเยอะขนาดนี้แม่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกถ้าไม่ใช่อันดับหนึ่งก็อันดับสองอะแม่งประมาณเนี้ยคือเวลา Facebook นี่คือเขารู้กันหมดแล้วว่าเมืองไทยคือคนทำ Facebook คนที่พวก อะไรอะพวกพนักงานหรือว่าคนที่เป็น Facebook เมืองนอกเขาจะรู้กันหมดเลยว่า เมืองไทยนี่แม่งมหัศจรรย์มากเลยมันเป็นกรณีศึกษาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ ต่อไปนี้ให้มาหากินใน Facebook นะครับผมสอนเรื่องพวกนี้แต่วันนี้จะมาสอน5วิชานะครับจะเริ่มแล้วนะ5วิชาคืออะไร5วิชามหาเศรษฐีที่โรงเรียนไม่เคยสอนโอเคผมต้องขอมีเคลมไว้นิดนึงว่าจะมีบางอย่างที่ต้องไปเรียนโรงเรียนที่ต้องไปเช่นโรงเรียนที่มัน เกี่ยวกับ4สาขาใช่ไหม STEM เขาเรียก STEM S T E M S คือ Science พวกหมอนี่ยังไงก็ต้องไปเรียนโอเคเรื่องมันยังไงก็ต้องไปเรียนมหาลัยใช่ไหมถ้าหมอคนไหนจะมาผ่าตัด
โดยที่ไม่ได้เรียน
เราโดยไม่เรียนมันมีปัญญานี่กูไม่ให้ผ่าตัด <laughs> แน่นอน <laughs> ไม่เอาแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคงั้นต้องพูดก่อนคุณมีอะไรนะแม่ไก่คุณแม่ไก่ก็พูดถูกนะครับเรียนเป็นแพทย์ต้องมีปริญญามี STEM Science Technology นะ S T E M E ก็ Engineering
ไอ้นี่
M ก็ Mathematics นะครับนี่อ่านให้ฟังเลย วิชานี้แม่งไม่เคยสอน คุณรู้ไหมคุณถ้าใครเรียนคุณจะก้าวหน้ากว่าชีวิตข้อหนึ่งโอเคข้อหนึ่งเริ่มแล้วนะข้อหนึ่งคือวิชาความสำเร็จ17ข้อ โอเควิชาความสำเร็จ17ข้อมีเซต17ข้อมันคืออะไรเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยนี่ข้อหนึ่งนะวิชาความสำเร็จ17ข้อช่วยเขียนหน่อยสิจ๊ะข้อ1วิชาความสำเร็จ17ข้อเขียนให้หน่อยคุณจะได้ทบทวนคนมาเรียนทีหลังจะได้รู้ว่า
อ่า
มันมีอะไรบ้างนะครับ1วิชาความสำเร็จ17ข้อขอบคุณมากที่ช่วยเขียนนะครับอาจารย์จะเริ่มสอนไปเรื่อยๆนะสอนแบบช้าๆจะมี17ข้อมีอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังเร็วๆนะจ๊ะ ส่วนใหญ่คนยังไม่บางคนนี่คุณรู้ไหมว่าไปทั้งชีวิตไม่เคยรู้จักอันเนี้ย Law of Success ของนโปเลียนฮิลอะ
อื้อหือมันเจ๋งมาก
กด ใช่ไม่อยู่ทั้งชีวิตแม่งไม่รู้จักได้ยังไง
มันดีมาก
แล้ว ก็ไปมั่วซั่วกับชีวิตไปลองผิดลองถูกทำไมคนแม่งสรุปมาให้แล้ว ผมอ่านให้ฟังเลยกัน17ข้อมีอะไรบ้างโอเคฟังดีๆนะครับตั้งใจฟังดีๆถ้ามีลูกมีหลานเอามาฟังด้วยว่า17ข้อมันมีอะไรบ้างที่ skill ทักษะคุณจะต้องมี
ฟิสิกส์เคมีชีวะอ่ะ
เอาเวลาให้ลูกคุณเรียนเนี่ยวันๆนะให้ลูกนั่งเปิดในรถฟังเขาเนี่ย รอผมอ่านให้ฟังมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งคือการมีเป้าหมายหลักที่แน่นอน
อืม
การมีเป้าหมายหลักที่แน่นอนข้อ2คือการมีกลุ่มร่วมจิต นะข้อ 2 กฎข้อ 2คือกลุ่มร่วมจิตกลุ่มร่วมจิตคืออะไรกลุ่มร่วมจิตคือคนที่มีจุดมุ่งหมายคล้ายๆกันคุณก็ต้องเอาตัวเองไป
อืมโอ้อันนี้สำคัญมาก
ผมบอกได้เลยนะผมสอนคนมาเยอะแล้วนะ ผมบอกเลยปัญหาอุปสรรคของคนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จคือเขาไป มีคนดูดพลังเขาเยอะ ไม่โอ้โหผม
จริงจริง
นี่นั่งวันนี้ยังนั่งคุยกับ
หนูเอนี่แหละค่ะ
เอนี่โอ้โหแบบว่าลูกศิษย์มีลูกศิษย์ที่พยายามเข้ามาที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะแต่พอก็กลับไปเจอคนรอบข้างแบบเดิมๆก็เปลี่ยนไม่ได้อีก พลังหดอีกนี่ข้อ2คือกลุ่มร่วมจิตคือคนที่แม่งคิดคล้ายๆกันคุยานี่พระพุทธเจ้าถึงได้บอกไง คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตมาผลิตเงินกัน
น่า
ใช่ป่ะ
ใช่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 
ใช่ป่ะ ใช่เหรอ ใครพูดว่าคำนี้
หนูเนี่ยค่ะหนูส่งไว้ให้เขาบัณฑิตผลิตเศรษฐี
คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตมาผลิต
ผลิตเงินใช้เงินใช้เองเออ
มา ผลิตเงินใช้เองนะครับมาผลิตเงินกันดีกว่าน่ารักดีนะโอเค
ค่ะ เออมา
ช่วยกันเขียนหน่อยคบคนพาลพาลพาไปหาผิด
ชอบชอบ
คบบัณฑิต มาผลิตเงินกันโอเคน่ารักดีนะครับ
เออ ชอบชอบ
คบบัณฑิตหรือว่าบัณฑิตพาไป หาเงิน
ไปผลิตเงิน
บัณฑิตพา
ไปผลิตเงิน
ไม่เอาดีกว่าเอานี่แหละเดี๋ยวคบบัณฑิตมาผลิตเงินกันโอเคดีละน่ารักดีนะครับ
อ่า
กลุ่มร่วมจิตคนที่มีความคิดคล้ายๆกันคือคุณรู้ไหมว่าแค่คุณเนี่ยไปเรียนเมืองนอกบางทีนะโอเคระวังดีๆเวลาคุณไปเรียนมหาลัยที่เมืองนอกนะ คุณจะเจอเบรก เวลาถ้าคุณบอกว่า ก็ฉันอยากรวย คุณจะเจอเบรกทันทีเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ professor ที่เมืองนอกเนี่ยพวกอาจารย์มหาลัยที่เมืองนอกนะแม่งต่อต้านความรวยกูงงชิบหาย มันต่อต้านความรวยจริงๆนะผมเคยพูดคำหนึ่งกับอาจารย์ของผมบอกว่าผมเนี่ย มีเป้าหมายว่าผมจะดังและผมจะรวย อาจารย์บอกว่าอย่าไปพูดให้ใครฟังเดี๋ยวมึงโดนไล่ออก
อืม
จริง แล้วผมก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อแมรี่เพิ่งมาบอกทีหลังบอกว่าเนี่ยส่วนใหญ่พวก มันจะเป็นวิธีคิดทางการเมืองคนที่ไปเป็นอาจารย์ส่วนใหญ่ในอเมริกานะเป็นระดับ professor อาจารย์สอนมหาลัยเนี่ยมันจะถูกล้างสมองให้มาเป็นพวก liberals พวก liberal นี่ก็คือพวกของ Democrat เนี่ยพวกแบบโอบามาอย่างเงี้ยมันจะคิดแบบว่าคิดอะไรอีกแบบนึงอ่ะมันจะคิดต่อต้านความรวยมันอะไรของมันอ่ะเพราะฉะนั้น สรุปก็คือว่า แค่คุณไปเรียนสูงๆบางทีเรียนสูงๆที่เมืองนอกมันจะคิดหาความหาตังค์ไม่เป็นละจะคิดแต่เป็นลูกจ้างอย่างเดียว คุณระวังดีๆส่งลูกไปเรียนเมืองนอกแม่งกลับมามันก็จะไปทำงานอยากจะไปทำงานแบงค์ใหญ่ๆมีตำแหน่ง VP โน่นนี่แต่เงินเดือนไม่เท่าไหร่นึกออกป่ะเสร็จแล้วพอไปทำงานแบงค์ใหญ่ๆหรือองค์กรใหญ่ๆปั๊บมันเพราะอะไรเพราะมันจบสูงมาเนี่ยมันก็จะแบบว่า กูจะไปทำงานเปิดร้านเหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้มันไม่มีเกียรติอ่ะมันไม่มีเกียรติยศอ่ะเข้าใจป่ะกูอุตส่าห์จบออกซฟอร์ดอะไรมาเข้าใจป่ะผมสอนไปแล้วมีอันหนึ่งถ้าคุณปฏิเสธความรวยที่จักรวาลส่งมาให้เนี่ย
อืมใช่ รับไม่เป็นอะ
ใช่เขารับไม่เป็นกฎแห่งการรับจำไว้มันเป็นกฎสำคัญอันนึงคุณต้องรับทุกอย่างที่จักรวาลส่งมาความมั่งคั่งทุกอย่างส่งมาอย่าไปปฏิเสธโอเคป่ะใครจะให้ตังคุณต้องรับมาซะ
อืม
อย่าไปปฏิเสธไม่งั้นคุณจะ train จิตใต้สำนึกตัวเองให้ไม่รับความมั่งคั่งโอเคไปฟังไลฟ์หนึ่งจำไม่ได้แล้วไลฟ์ไหนข้อ3คือความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับอันนี้พูดถึง17ข้อนี่ยังอยู่ข้อ1ใหญ่อยู่นะข้อ1ใหญ่คือ10วิชาความสำเร็จ17ข้อนะนี่ยังอยู่ข้อ1ใหญ่นะโอเคข้อ3คือความเชื่อมั่นในตัวเองข้อ4การเป็นนิสัยนะครับนิสัยของการเป็นคนอดออมและลงทุน 1.4 คือ นิสัยของการเป็นอดออมและลงทุนข้อ5นี่ 1.5 คือ ความคิดริเริ่มและความเป็นผู้นำ แม่งเรื่องนี้ไม่มีใครสอนความเป็นผู้นำไม่เคยมีใครสอนความคิดริเริ่มไม่เคยมีใครสอนความคิดริเริ่มคืออะไร คิดเองทำเองได้ มองเห็นโอกาสสร้างเองโอกาสเอง แม่งมีแต่สอนโรงเรียนแม่งมีแต่สอนให้ท่องจำสอนให้ท่องจำอย่างเดียวไม่เคยมีสอนให้ความคิดริเริ่มว่า เฮ้ยโอกาสแม่งอยู่ไหนเฮ้ยตรงนี้แม่งแบบว่ามีคนอยากจะได้ อะไรนะมีคนอยากจะได้สอนละ มีคนอยากจะให้เราสอนเปลี่ยนภาพลักษณ์ใช่ไหมอยากทำไมไม่ตอบโจทย์เขาทำไมไม่โอเคมึงทำเองก็ไม่ได้มึงก็หาคนอื่นมาช่วยสอนเนี่ยมึงก็เป็นครูใหญ่ก็ได้นี่ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
นี่เขาเรียกว่าความคิดริเริ่มการเป็นผู้นำใช่ไหมแต่มึงยังทำไม่ได้เลยอย่าตอบไม่ถูกหมดนี่มันโรงเรียนแม่งสอนแบบนี้
ใช่ ใช่
1.5 ความคิดริเริ่มความเป็นผู้นำ 1.6 พลังแห่งจินตนาการนะครับ 1.6 พลังแห่งจินตนาการอันนี้แม่งก็ไม่มีใครเคยสอนคุณรู้ไหมทำไมพลังแห่งจินตนาการเขาไม่เคยใช้กัน รู้ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะ ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กไม่มี ambition อะไรวะ มีความทะเยอทะยานอะไรหรือว่าเด็กๆเนี่ย สอบให้ผ่านพอละ
ใช่เพราะว่าแม่กับพ่อแลกความรักด้วยการแค่สอบได้ที่ดีๆนะ
สอบให้ได้ A พอละ ใช่ สอบให้ผ่านนี่แม่งกระจอกมากเลยผมบอกตรงนะ ถ้าลูกคุณเนี่ยอวดได้แค่ว่าฉันได้ 4.0 เนี่ยแม่งไม่โอเคอ่ะ เพราะว่าได้4จุดคือได้สอบตอบคำถามพูดง่ายคือตอบคำถามถูกหมดกับไอ้หลักสูตรที่ห่วย
อืม
คือหลักสูตรห่วยแต่กูตอบถูกหมด
อืม
มึงไม่ก้าวหน้าในชีวิตหรอก
อืมใช่
ใช่ป่ะคนที่มันก้าวหน้าในชีวิตคือแม่งคิดภาพออก จินตนาการได้ว่าฉันต้องการ คือจินตนาการอะไรใหม่ๆให้โลกอ่ะคือจินตนาการวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆให้กับโลก
อืม
คือยุคนี้มันเป็นยุคนั้นแล้วนะ ทำแบบเนี้ยหุ่นยนต์แย่งงานไม่ได้ อย่างอื่นคุณไปท่องจำเนี่ย Google แม่งก็ท่องเก่งกว่าคุณอะ
อืม
เด็ก Google แม่งท่องเก่งกว่าลูกคุณอะ
ใช่ จะคูณเลขก็เครื่องคิดเลขก็เก่งกว่าเรา
ใช่แล้วคือคิดเลขก็เก่งกว่าเราจะคุณจะไปแข่งกับเครื่องคิดเลขเหรอหรือทำบัญชีอ่ะก็สู้ ให้เดี๋ยวมันก็มีโปรแกรมทำบัญชีแล้วใช่ไหม
ถูกต้องมันมีแล้วด้วยนะอยู่ว่าป่านเนี้ยโปรแกรมทำบัญชี
<laughs> เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่คุณสู้หุ่นยนต์แม่งจะเก่งกว่าคุณยกเว้นจินตนาการมันสู้ไม่ได้โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องฝึกกันโอเค ข้อ 1.6 1.6 ไปแล้วพลังจินตนาการ 1.7 ความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้นเป็นทักษะความสำเร็จ1ใน17ข้อของนโปเลียนฮิลใครอยากจะฟังอันนี้นะไป ขี้เกียจอ่านแล้วเว้ย17ข้อ ใครอยากจะฟังอันนี้ก็ไปซื้อเอาแล้วกันนะ
ได้ค่ะ inbox มาได้เลยค่ะ
หรือไม่คุณก็ไปอ่านเนี่ยเป็นพันหน้า
700กว่าหน้า
700กว่าหน้า700 กว่าหน้าแล้วเป็นแปลมาด้วยนะ
แปลแล้ว ไม่แต่ว่าไอ้700หน้านี้ตัวเท่ากับจิ๋วเลยนะคะคืออ่านยากมาก
แล้วก็อ่านเป็นแปลเป็นภาษาแปลมาก็คิดเอาเองแล้วกันเป็นภาษาแปลมาคุณจะอ่านรู้เรื่องป่ะแล้วแม่งตัวอย่างก็แบบโบราณมากเลยคือเอ็ดเวิร์ดซีบานอะไรเงี้ยคือชื่อนะชื่อเอ็ดเวิร์ดซีบานกูฟังแล้วกูก็ปวดหัวแล้วเข้าใจป่ะมันควรจะเป็นตัวอย่างอะไรที่มันจับต้องได้ถึงตัวในเมืองไทยนะครับผมทำเป็น
หนูอ่านแล้วเหนื่อย
audiobook มาไปฟังซะใครไม่มีซีดีหรืออยู่ต่างประเทศก็เป็นเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับอ่ะ17ข้อไปเรียนกันซะต่อไป ข้อ2 2ใหญ่นะ2ใหญ่มีอะไรวะวิชาอะไร2ใหญ่ใส่แว่นก่อน <laughs> จะได้คนมาดูทีหลังจะได้รู้ว่าอ๋อจังหวะแม่งเป็นอย่างนี้เอง
อ่า
ข้อ1 ไม่ใส่แว่นข้อ2ใส่แว่น
จังหวะสลับกัน ใส่แว่นข้อสามถอดเสื้อ
<laughs> ถอดแว่น
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
<laughs> ถอดเสื้อก็ได้นะก็ได้นะ
ถอดเสื้อสูทอ่า
เวลาคุณไปเรียนในคอร์สออนไลน์ไม่บ้าบอแบบนี้นะครับ เฉพาะในไลน์ท่านเองเพราะไม่ได้จ่ายตังค์เนี่ยคุณเรียนฟรีอ่ะเข้าใจไหมคุณเรียนฟรีผมก็บ้าบออะไรผมไปตามเรื่องสนุกสนุกอ่ะใช่ไหม
สนุกแต่เนื้อหาแน่นมากนะคะทุกไลฟ์เลยเออค่ะ
โอเค ใช่แล้ว อ่ะ โอเคข้อ2ใหญ่คือวิชาการเงินส่วนบุคคลนะครับวิชาการเงินส่วนบุคคลหรือ personal finance วิชานี้แม่งไม่เคยมีใครสอนในโรงเรียนไม่สอนกัน วิชา personal finance คืออะไร คือเก็บหอมรอมริบยังไงลงทุนยังไงวิชาลงทุนก็ไม่เคยสอนกัน personal finance ก็คือต้องมีการลงคือเวลามันสอนมันจะสอนไงรู้ป่ะ เศรษฐศาสตร์ ใช่ไหมผมเคยเรียนตอนมหาลัยอะมาเศรษฐศาสตร์ macro economy micro economy
อืม
แต่แม่งไม่เกี่ยวกับ personal finance เอาไปใช้ไม่ได้เข้าใจป่ะ เอาไปใช้ไม่ได้
ใช่ใช่
แล้วก็ วิชาหลายวิชานะที่แม่งเรียนตอนนั้นแล้วไม่ใช้ไม่ได้สังคมศาสตร์
ใช่ค่ะ
ภูมิศาสตร์
ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์เนี่ยค่ะ
แล้วภูมิศาสตร์นะตอนพี่จำได้ตอนเรียนม.3 พอภูมิศาสตร์นี่คือ
หลับ
ใช่คือตัวหนังสือแม่งเป็นแล้วกระดาษแม่งเป็นสีขาวดำแล้วตัวหนังสือก็แล้วภาพก็แม่งขาวดำแบบนี้เลยคือกูกำลังอยากจะเรียนเกี่ยวกับยุโรปปารีสสวยๆภาพมัน inspire ใช่ไหมแล้วก็แม่งภาพเหมือนขาวดำตัวเล็กๆภาพเล็กๆเงี้ยแล้วก็ตัวหนังสือเล็กๆอะไรเงี้ยอ๋อเรียนแล้วกูก็หลับใช่ไหมเพราะอย่างนี้คุณอย่าไปเชื่อหลักสูตรการศึกษาเขานะ ฟังดีๆถ้าคุณไปเชื่อหลักสูตรการศึกษาคุณจะต้องช้ำใจเพราะเขาออกแบบมาไม่ใช่เพื่อพวกคุณ เขาออกแบบมาเพื่อพวกเขาเอง เขาได้ประโยชน์ไม่ใช่พวกคุณได้ประโยชน์จำไว้เลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้ประโยชน์จากการศึกษาคุณต้องเรียนเอง
อ่า อืม
คุณต้องออกแบบหลักสูตรของคุณเองคุณจำไว้เลยนี่คำแพงมากนะฟังดีๆนะ
อืม
เวลาถ้าคุณอยากจะรุ่งในชีวิตคุณต้องออกแบบหลักสูตรการศึกษาของคุณเอง
โหคำนี้แพง
โอเค
อันนี้หมายถึงข้อที่สามใช่ไหมคะคาดแว่น
<laughs> โอเค
ใช่ไหม
ข้อสามต้องแว่นผมเลยทรงเสียเลยอ่ะ ถอดเสื้อ
ข้อสามถอดเสื้อ
ข้อสามถอดเสื้อ
ข้อสี่ถอดเสื้ออีกตัวไหม
<laughs> อยากให้ไหมข้อสี่
อ่า
ถอดเสื้อเสื้ออีกตัวเลยหมดเลยโอเค อ่ะข้อสองคือวิชาการเงินส่วนบุคคลนะเมื่อกี้นี้ไปแล้ว
อุ๊ยอาจารย์ขานี่ฟังอาจารย์ฟรีผมได้20 ล้านเนี่ยค่ะ
จริงนี่
เนี่ยคุณธนบดีใช่ไหม
แหมชื่อดีด้วยเว้ยธนบดีธนะแปลว่าอะไร ธนะแปลว่าเงิน
เงินใช่ค่ะ
เหมือนคหบดีรู้จักคหบดีป่ะเอาละต่อไปอันที่สามที่เด็กต้องเรียนที่ทุกคนต้องเรียนนะครับคือวิธีการคิด
เออ อืม
นี่ถ้าโรงเรียนไหนไม่สอนวิธีการคิดมึงไม่ต้องไปเรียนถ้ามันสอนท่องจำอย่างเดียวไม่ต้องไปเรียนมันโอเคป่ะท่องจำใครๆก็ทำได้
เอออันนี้
Google ทำได้
จริง
แต่วิธีการคิดมันคืออะไร critical thinking critical thinking คือการที่พระพุทธเจ้าสอนหรือ accurate thinking การคิดเที่ยง โอเคการคิดให้เที่ยงการประมวลผลในหัวแล้วก็มาคิดแม่งพูดจริงเปล่าวะ หรือกูเชื่อเลยหรือเวลาเพราะอะไรว่าเวลาคุณเชื่อปั๊บมันกลายเป็นโลกของคุณเลยอ้อการ คิดเที่ยงใช่ไหมข้อ3เนี่ยแม่งสอนไม่ยอมสอนกันนะสอนแต่ท่องจำสอนแต่ท่องจำข้อมูลคือข้อมูลนี้แม่งแบบใครๆก็เรียนได้บอกตรงเปิด YouTube แม่งก็มีเต็มไปหมด คุณก็แค่ว่าต้องฉันอยากจะเรียนเรื่องไหนกูก็เปิด YouTube เอาเท่านั้นเองแต่ไอตอนที่เลือกอะว่ากูจะเรียนอันไหนเนี่ยมันคือการคิดเที่ยง
อืม
มันคือการ มาประมวลผล ว่าตกลงอันนี้มันใช่กูเปล่าตกลงอันนี้ตกลงกูต้องเชื่อเหมือนมันไหมเนี่ยตกลงกูต้องมันพูดมาถูกเปล่าเนี่ยเพราะว่าข้อมูลใน Facebook ก็ไม่ใช่ถูกหมดนะข้อมูลใน YouTube ก็ไม่ใช่ถูกต้องหมดเพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งคิดประมวลผลเพราะอะไรถ้ายกตัวอย่างถ้าคุณไปเชื่อ คนสอนนี่ผมก็ไปเห็นนะ สอนความรวยไว้แต่คนสอนไม่รวย
อืม
แล้วก็สอนอะไรมาผิดๆถ้าคนที่เชื่อก็แง่หน่อยก็ต้องไม่รวยเหมือนคนสอนนั่นแหละ
ใช่
เข้าใจเหมือนคนสอนนั่นแหละเพราะว่าคนสอนแม่งไม่รวยแล้วก็
ใช่
หรือว่าถ้าไม่รวยจริงมันก็สอนแบบไม่มี power
อืม
นะแต่เวลาคุณเรียนกับผมเนี่ยผมบอกได้เลยผมรวยแล้วผมมั่นใจว่าผมเอาบัญชีมาโชว์ก็ได้แต่ว่ามันก็เห็นไม่หมดหรอกเพราะว่ามีบัญชีอยู่ทั่วโลกนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า ผมตั้งธงไว้ก่อนกูต้อง รวยก่อนถึงจะมาสอนคนอื่นเรื่องความรวยได้
อืม
เพราะฉะนั้นที่ผมออกมาพูดเรื่องความรวยความมั่งคั่งอะไรพวกนี้เพราะว่าผมรวยแล้ว นึกมาสอนแล้วทำไมมาสอนทำไมไม่นั่งอยู่บ้านไม่ ทำอย่างนี้มันมีความสุขเว้ย มันแค่นั้นเองอ่ะจริงๆจริงๆเงินมัน เหลือเฟือแล้วอ่ะจริงๆนะมึงจะไม่ต้องขายอะไรแล้วก็จะรวยพอแล้วแต่ประเด็นคือ ข้อ3เมื่อกี้นี้คือการคิดเที่ยง แล้วคุณรู้ไหมใครพระพุทธเจ้าสอนการคิดเที่ยงคือมี10สูตรใช่ไหมนโปเลียนฮิลก็สอนในอันนี้เรื่องของการข้อ11รอกฎข้อ11ใน17ข้อเนี้ยการคิดเที่ยงทำยังไง ข้อนี้นะเป็นข้อที่คนมองข้ามเยอะที่สุดเลยในจำนวน17ข้อคนที่แบบศึกษา law of success กฎแห่งความสำเร็จ17ข้อนะ ข้อนี้คนมองข้ามเยอะที่สุดเขาคิดว่าไม่สำคัญแต่แม่งโคตรสำคัญเลยถึงขนาดที่พระพุทธเจ้าต้องทำกาลามาสูตรขึ้นมาเพราะอะไรรู้ป่ะมนุษย์นี่แม่งชอบเชื่อตามๆกัน มนุษย์มันชอบเชื่อตามๆกันมันไม่นั่งคิด จริงเปล่าวะไม่ มันชอบเชื่อตามๆกัน
อืม
ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้เหรอโลกเนี้ย นับถือศาสนาตามกับพ่อแม่หมดเลย
อืม
เพราะมันไม่เคยมานั่งคิดตกลงศาสนานี่มันใช่หรือเปล่าเนี่ยตกลงที่เขาเชื่อแล้วเขาเชื่อกันลัทธิเนี่ย มันศาสนามันก็มีหลายลัทธิถูกป่ะตกลงลัทธิอันนี้มันดีที่สุดหรือไงเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าที่เขาสอนถูกป่ะเนี่ยที่พระอาจารย์พูดมามันใช่ป่ะเนี่ยไม่เคยมีการประมวลผล
อืม อืม
ใช่ไหม เรื่องนี้สำคัญมากแล้วก็ เวลาคุณไปเรียนในมหาลัยส่วนใหญ่มันจะบางทีก็จะมีการใช้ ล้างสมองเหมือนกันนะเว้ยพวกมหาลัยนี่ต้องระวังนะเว้ยมันจะล้างสมองเกี่ยวกับเรื่องมีพวกการ หลักคิดทางการเมืองแปลกๆบางทีถ้าเกิดไปเรียนอเมริกานะมันก็จะมีหลักคิดการเมืองแปลกๆเข้ามาเราต้องไม่เชื่อหมดเราไม่ใช่ว่า เชื่อทุกอย่างที่มันอยู่ในตำราไม่ใช่ หนึ่งในกาลามสูตรคืออะไรอ่ะ อย่าเชื่อเพียงเพราะมันอยู่ในตำราใช่ไหมอย่าเชื่อเพียงเพราะคนนั้นพูดแล้วจริงๆจริงๆก็คืออย่าพูดอย่าเชื่อที่ผมพูดทุกอย่างคุณไปเช็คเองคุณนั่งคิดประมวลผลเองถ้าคุณคิดแค่กรอบของพ่อแม่คือข้อมูลแม่งเปลี่ยนตลอดอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าพ่อแม่คุณสำเร็จในธุรกิจในเก่าๆรูปแบบเก่าๆแต่ตอนนี้ธุรกิจแม่งเปลี่ยนหมดอ่ะ รูปแบบธุรกิจแม่งเปลี่ยนหมดเลยแล้วก็วิธีการหาเงินเปลี่ยนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปใช้สูตรการทำธุรกิจแบบเก่าๆเนี่ยก็ไม่ work แล้วอะแต่พ่อแม่จะพยายามยัดมาบอกว่าเฮ้ยธุรกิจมันก็ต้อง
ใช่ เขาทำมาแบบนี้
เหนื่อยมันต้องยากสิวะมันต้องทำงานหนักสิวะอะไรแบบเนี้ยเข้าใจแต่เขาจะไม่รู้จักใช้เทคโนโลยีมาช่วย โอเคเพราะฉะนั้นนี่ข้อนี้สำคัญข้อ
ใช่ใช่ ไม่รู้จักออนไลน์ด้วยเขาจะไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันขายแบบไม่ต้องเหนื่อยๆอ่ะใช้
ใช่
AI ของ Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจพวก50
ใช่
up เนี่ย
ไปพวก AI นี่คือยังไม่รู้เรื่องว่ามันทำไงเขาไม่คล่องด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่ เขาตกยุคไปแล้ว
จริงๆเนี่ยพวกเด็กๆได้เปรียบกว่านะข้อ4คือวิชาวิดีโอข้อสำคัญมันต้องเป็นพนักงานขายให้คุณ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันต้องมันทำวิดีโอออกมาเนี่ยให้มันขายของให้คุณตลอดเวลา
ใช่
นี่คือเป็นเคล็ดลับไม่ใช่เอาวิดีโอออกมาแล้วเป็นบันเทิงเท่านั้น
อืม
ผมบอกได้เลยนะ ฟังดีๆวันนี้ผมเพิ่งปิ๊งวันนี้พออาบน้ำแม่งไอเดียเจ๋งๆมันมักจะมา เวลาคุณทำเป็นบันเทิงคือขั้วบันเทิงกับขั้วการให้ความรู้แม่งอยู่คนละขั้วเลย ขั้วให้ความรู้นี่คนยอมจ่ายเงินให้
อืม
ขั้วให้ความรู้คนยอมอินลงทุนกับมันเพราะเขารู้ว่าเขาจะไปทำเงินกับมันได้ต่อ
อืม
แต่ขั้วบันเทิงคนไม่ยอมจ่ายเงินให้ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณทำบันเทิงอะโอเคนอกจากคุณจะเป็นแบบเด็กที่รีวิวสินค้าแล้วคนมาดูตามมาเป็น คลิปละล้านคนล้านคนโอเคนะ YouTube แม่งจ่ายตังค์ให้แล้วก็อาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาแต่ผมบอกได้เลยง่ายสุดคือขั้วความรู้นี่ไม่ คือคุณเลือกเอาขั้วใดขั้วหนึ่งอ่ะก็ได้ถ้างั้นคุณอยากจะไปเป็นบันเทิงก็ทำได้แต่เลือกเอาขั้วใดขั้วหนึ่งเพราะมันสองอันนี้ยิ่งคุณเป็นครูแล้วคุณไปทำบันเทิงเยอะๆคนจะยิ่ง แบบ เคารพน้อยลงประมาณว่าเข้าใจป่ะ แบรนด์ตัวเองอย่างใดอย่างหนึ่งโอเค อ่ะผลิตวิดีโอเป็นพนักงานขายให้สักทิปหนึ่ง
คืออย่างนี้ครับ คุณอย่าลืมว่าพนักงานขายเนี่ย โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นตามห้างร้านทั่วไปเมื่อก่อนเนี่ย มันก็คือพนักงานคนหนึ่งที่ขาย แต่มันก็จะมีทั้งป่วย ลาบ่นเหนื่อย
ใช่ ใช่
อู้
ใช่
คุณลองคิดดูสิครับว่าถ้าคุณผลิตพนักงานขายได้ด้วยตัวเองแล้วผลิตได้แบบไม่มีจำกัด
ใช่
แล้วมันทำงาน 24 ชั่วโมง
ใช่
365 วันคุณคิดดูว่า
ใช่
ผลผลิต ยอดขายของคุณเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นได้มากขนาดไหน
อืม
แล้วคุณสามารถเพิ่มแบบว่าได้แบบโหไม่มีที่สิ้นสุดอะครับแล้วผลิตได้เรื่อยๆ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 อะครับ
อืม ใช่ คุณรู้ไหมว่าแม่งวิดีโอของผมเนี่ยแม่งมันขายวิดีโอ 2-3 ปีที่แล้วก็ยังมีคนซื้อของเข้ามาคุณว่าวิดีโอของผมผลิตแม่งทุกวันน่ะแล้วก็ทุกวันวันละบางวันวันละ2คลิปเงี้ยแล้วก็ขายของคนก็ยังขออยากซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อแทรมโพลีนซื้อคอร์สโน้นคอร์สนี้ซื้อ audiobook ซื้อโอ้ยวุ่นวายไปหมดวันๆนี้ inbox เข้ามาตลอดเวลาแต่ผมมีไม่แทบจะไม่มีพนักงานขายเลยมีแต่วิดีโอมีแต่พนักงานตอบเท่านั้นเองตอบ inbox ว่าลูกค้าซื้อแล้ว จะเหมือนกับส่งสินค้าให้เขายังไงก็ส่งสินค้าก็ดิจิตอลหมดอะโอเคป่ะส่วนใหญ่ก็คือดิจิตอลหมด ฉะนั้นเนี่ยวิดีโอมันคือพนักงานขายที่เยี่ยมที่สุด ไม่นั้นคุณไปเรียนทำซะถ้าสนใจจะไปติดตามไปถามปรึกษาที่ไหน
ดรปีเตอร์ Video Expert ครับ search หาได้ทั้ง
อืม
dr.peter หรือ dr.peter นะครับ Video Expert ครับ
อืม ใช่แล้ว
ผมมีคอร์ส ลอง inbox เข้ามา มีปัญหาก็ inbox เข้ามา แล้วก็ลองสนใจคอร์สตัวไหนก็
น่าไปถามได้ อย่างไอ้เบิร์ดเนี่ยลูกศิษย์ผมที่เป็นนักกีตาร์ระดับโลกรู้จักว่าเบิร์ดเอกชัยเจรกุลเนี่ย
รู้จักค่ะ
ตอนมา coaching กับผมผมบอกให้ไปทำออนไลน์แม่งทำเงินได้ 2-3 ล้านแล้วตอนเนี้ยไปทำออนไลน์ไปสอนแต่ก่อนเขายังแบบสอนกันแบบเด็กๆอะไรเงี้ยสอนให้เด็กๆเรียนชั่วโมงละไม่เท่ากี่พัน คนแม่งก็บ่นละไม่กี่พันชั่วโมงไม่กี่พันแม่งบ่นละ ตอนนี้ เขาไปทำออนไลน์รวยเลยเว้ยตอนนี้ผมบอกเลยตอนนี้คุณ coaching ต่อไปนี้นะ coaching ทาง ส่วนตัวต่างประเทศได้